สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์หมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับ วันนี้นะครับหมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหมอใช้คำว่าการพยากรณ์โรคของคนไข้มะเร็งไทรอยด์แล้วกันเนาะว่าคนไหนพยากรณ์โรคดีกว่าอีกคนหนึ่งนะฮะยิ่งมีปัจจัยเสี่ยงมากการพยากรณ์โรคหมายถึงว่าโอกาสการกลับมาเป็นใหม่ก็สูงกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยโอกาสการที่โรคกลับมาเป็นซ้ำหรือโอกาสการแพร่กระจายก็จะสูงกว่าคนอื่นนะครับมีอะไรบ้างวันนี้เรามาชมกันนะครับอันที่หนึ่งเลยนะครับถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์นะฮะเราต้องดูชนิดก่อนนะฮะถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิดรุนแรงร้ายแรงชื่อว่า anaplastic เนี่ยหมอบอกเลยว่าตัวนี้รักษาไม่ได้นะครับส่วนใหญ่เราเจอมันก็จะกินคอเราไปทั่วหมดแล้วนะฮะก็ทำได้แต่ประคับประคองตามอาการไปเท่านั้นเองนะครับปัจจุบันนี้ยังรักษาไม่ได้นะฮะถ้ามันกินไปทั่วแล้วนะหมายถึงว่าถ้ามันกินหลอดลมไปแล้วกินเส้นเลือดแดงไปแล้วกินกระดูกไปแล้วอย่างเงี้ยเราตัดออกไม่หมดจริงๆฮะเพราะฉะนั้นการผ่าตัดก็ไม่ใช่คำตอบก็จะเป็นการดูแลประคับประคองให้คนไข้เนี่ย มีชีวิตที่ดีหลังจากการที่ตรวจเจอนะครับทรมานให้น้อยที่สุดอันนี้ตัวนี้น่ากลัวสุดคือ anaplastic นะฮะถ้าเราได้ anaplastic เนี่ยหมอก็ลำบากใจเลยนะฮะบอกตรงๆว่าลำบากใจแทนเลยตัวถัดมานะครับแย่รองลงจาก anaplastic นะฮะชื่อมันคือ poorly differentiated thyroid cancer ชื่อมันจะขึ้นต้นด้วย poor ที่แปลว่าจนนะฮะ poor ก็คือมัน poor คือมันแย่นะครับมันแย่รองจาก anaplastic แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันยังดีกว่า anaplastic เยอะนะครับดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเราได้ตัวนี้เนี่ยการรักษาก็จะเป็นการผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองกลืนแร่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ค่อยตอบสนองต่อการกลืนแร่เท่าไหร่ นะฮะยิ่งมะเร็งไทรอยด์ตอบสนองต่อการกลืนแร่น้อยเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะฆ่าเชื้อให้หมดจากแร่ก็จะยิ่งน้อยนะครับคือแร่เนี่ยช่วยคนไข้ได้ดีมากๆเลยในการเก็บเศษที่ไม่สามารถผ่าตัดออกได้นะครับการกลืนแร่ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ poorly differentiated thyroid cancer เนี่ย การพยากรณ์โรคก็จะแย่รองลงมาจาก anaplastic นะครับแต่ยังพอรักษาได้นะครับไม่เหมือน anaplastic ที่แทบจะรักษาไม่ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกลุ่มถัดมานะครับกลุ่มที่ดีมากๆเลยนะครับกลุ่มชื่อว่ากลุ่มมะเร็งไทรอยด์กลุ่มที่ดีนะฮะเรียกว่า well differentiated thyroid cancer มีคำว่า well well แปลว่าดีนะฮะมีตัวอะไรบ้างก็มี papillary นะครับ follicular Hurthle oncocytic มีประมาณ4ตัวนี้นะฮะถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์4ตัวเนี้ยเราใจชื้นส่วนหนึ่งละว่าเราอย่างน้อยเราก็ได้ดีกว่าคนอื่น นะครับอย่างที่หมอว่ามี3กลุ่มกลุ่มแย่สุดคือ anaplastic รักษาไม่ได้กลุ่มรองลงมาก็ poorly differentiated thyroid cancer ก็พอรักษาได้นะครับแต่กลืนแร่ไม่ดีเท่าไหร่แต่กลุ่ม well differentiated thyroid cancer คือ4ตัวที่หมอว่าไปเนี่ยผ่าตัดก็ได้นะครับกลืนแร่ก็ได้นะครับกลืนแร่ก็ตอบสนองดีเพราะฉะนั้นพยากรณ์โรคจะดีมากๆเลยนะครับทีนี้หลังจากที่เราดูชนิดของมะเร็งแล้วเนี่ยครับเรามาดูในรายละเอียดลงลึกถัดจากนั้นไปอีกนะครับว่า เป็นมะเร็งชนิดดี แล้วเรายังดีได้อีกไหมดีกว่าคนอื่นได้อีกไหมดูยังไงนะครับดูอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้หมอสอนให้นะครับคือพอเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะดูอันแรกเลยก็คือขนาดของมะเร็งนะฮะไม่ใช่ขนาดของไทรอยด์นะขนาดของมะเร็งขนาดของเนื้องอกนะครับแล้วก็ไม่ใช่ขนาดของไทรอยด์ด้วยต้องดูขนาดมะเร็งเลยนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราดูขนาดมะเร็งเนี่ยผลชิ้นเนื้อเราคุณหมอเขาจะอ่านมาให้เลยว่าขนาดมะเร็งเราได้เท่าไหร่นะฮะยิ่งขนาดเล็กยิ่งดีนะครับยิ่งเล็กกว่า1เซน perfect เลยนะครับ1-4เซนนี่กลางๆนะฮะถ้าขนาดมะเร็งมากกว่า4เซนอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใหญ่เกินไปหน่อยนะครับ อันนี้คือเรื่องของขนาดเนาะนะครับไล่เรียงตามขนาดเล็กกว่า1เซน perfect นะครับต่อมานะครับเราต้องดูว่ามะเร็งไทรอยด์เราเนี่ยแตกออกนอกไทรอยด์ไหมนะครับถ้าแตกออกนอกไทรอยด์หรือว่าเรียกว่ามี extra thyroidal extension เนี่ยถ้าแตกออกนอกไทรอยด์ก็ไม่ดีนะฮะอันนี้ก็ถึงแม้จะเล็กแต่ถ้าแตกออกนอกไทรอยด์ก็ไม่ดีต้องไปกลืนแร่นะครับผ่าตัดออกให้เกลี้ยงแล้วไปกลืนแร่นะครับถ้ามันไปกินตรงไหนก็ตามไปตัดให้หมดกินกล้ามเนื้อก็ตามไปตัดกล้ามเนื้อให้หมดกินหลอดอาหารก็ตามไปตัดหลอดอาหารให้หมดนะฮะก็เราต้องดูว่ามีการลุกลามออกนอกไทรอยด์ไหม extra thyroid extension นะครับมีก็ไม่ดีนะฮะมีเนี่ยโอกาสการกลับเป็นใหม่ก็จะสูงกว่าคนที่ไม่มีต่อมานะครับก็คือการลุกลามเข้าระบบเลือดและระบบน้ำเหลืองนะครับเรียกว่า angiolymphatic invasion นะครับลุกลามเข้าระบบเลือดหรือ angio ลุกลามเข้าระบบน้ำเหลืองคือ lymphatic นะฮะถ้ามีการลุกลามเข้าระบบพวกนี้ก็จะไม่ดีเท่าคนที่ไม่มีนะฮะคนที่ไม่มีจะดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์โรคนะฮะต่อมานะครับก็คือการผ่าตัดนะฮะหมอคิดว่าคุณหมอทุกท่านที่ผ่าตัดเนี่ยมีความต้องการจะตัดมะเร็งออกให้เกลี้ยงทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในบางกรณีเนี่ย มันอาจจะมีเหลืองอาจจะตัดตรงขอบมะเร็งพอดีคุณหมอที่ชิ้นเนื้อเขาก็อาจจะอ่านมาว่ามีเศษมะเร็งเล็กๆที่ขอบอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเศษมะเร็งเล็กๆที่ขอบก็คงไม่ได้ดีเท่าคนที่ตัดแล้วขอบมันเกลี้ยงดีนะฮะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเรียกว่ามาจิ้นนะครับยิ่งถ้ามีเหลือมะเร็งที่มองเห็นด้วยตาเปล่าไว้ในคอเลยอันนี้ไม่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้แย่เลยอันนี้ต้องตามไปตัดใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นเศษจุดๆมะเร็งเหลือตามขอบอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไปกลืนแร่ก็สามารถจัดการต่อได้นะครับถัดมานะฮะก็คือเรื่องของต่อมน้ำเหลืองนะครับการที่เราเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเล็กใหญ่เนี่ยนะครับแล้วมีการลุกลามออกไปต่อมน้ำเหลืองนะฮะเรียกว่า lymph node นะฮะ lymph node เช่นเขาจะอ่านมาว่าลุกลามไป1ตัวใน12ตัวหรือว่าไม่ลุกลามเลย0ใน12เนี่ยคือถ้าคนที่ไม่ลุกลามเลย0ใน12เนี่ยดีมากเลยนะครับแสดงว่ามันไม่ลามเลยแต่ถ้าลามไปตัว2ตัวเนี่ยใน12ตัวหมอว่าก็ยังโอเคอยู่นะฮะแต่ถ้าเช่น10ใน10อย่างเงี้ยไม่ work ละแสดงว่ามันลามไปเต็ม 10 ตัว มี 10 ตัวลาม 10 ตัว อันเนี้ยก็คือไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮะการพยากรณ์โรคก็จะไม่ดีเท่าคนที่ได้0ใน 10 หรือคนที่ได้2ใน 10 ก็จะดีกว่าคนที่ได้ 10 ใน 10 ตัวนะฮะ อันนี้คือการลุกลามไปต่อมน้ำเหลืองนะครับ มีอะไรอีกนะฮะ ก็คือมีหมอใช้คำว่าเป็น subtype หรือว่ากลุ่มย่อยของมะเร็งนะฮะ ถ้าเราเป็นมะเร็ง papillary แล้วเรามี subtype เช่น tall cell columnar cell ชื่อเฉพาะมันนะครับ มันไม่มีชื่อไทย ถ้าเราได้ tall cell columnar cell นะครับ ก็เรียกได้ว่าคงไม่ได้ดีเท่าคนไข้ที่เป็น papillary มะเร็ง papillary ล้วนๆอย่างเดียวเลยนะฮะ คือถ้าเรามีผสม tall cell columnar cell ก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ก็การพยากรณ์โรคก็จะไล่เลียงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าการไล่เลียงพยากรณ์โรคถ้าให้หมอไล่เลียงให้ใหม่เนี่ยดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือมะเร็งเล็กกว่า 1 เซนไม่มีลุกลามออกนอกไทรอยด์ไม่มีลุกลามเข้าระบบเลือดระบบน้ำเหลือง ไม่มีการแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองตัดออกได้เกลี้ยงหมด อันนี้ perfect ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลืนแร่ด้วยนะครับ แต่ถ้าถัดมาเช่นขนาดประมาณ 2 เซนขนาด 1-4 เซนขนาด 2 เซน 3 เซนนะครับ มีลุกลามเข้าระบบเลือด ระบบน้ำเหลือง มีการแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในระดับที่หมอเรียกว่าพยากรณ์โรคอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้ดี perfect แต่ก็ไม่ได้แย่มากกลางๆ รักษาได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้ามีพวกเนี้ยมีการเช่น ตัดแล้วได้ขอบยังเหลือจุดมะเร็ง แพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลือง มีการลุกลามของไทรอยด์เราก็จะส่งให้กลืนแร่ต่อเพื่อจัดการให้เกลี้ยงทั้งตัวนะครับ คือแร่รักษานะฮะแต่ถ้าเราเป็นกลุ่มที่เลวร้ายที่สุดเลยมีอะไรบ้างนะครับ กลุ่มเลวร้ายที่สุดก็คือตัดมะเร็งออกไม่หมดเหลือเป็นมะเร็งก้อนๆอยู่เลยในคอเลย อันนี้เบอร์หนึ่งนะฮะแย่มากอันนี้ไม่ค่อยดีนะฮะเบอร์ 2 ก็คือมีการแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองที่ต่อมน้ำเหลืองขนาดใหญ่กว่า 3 เซนอย่างเงี้ยคือแสดงว่ามันกระจายมาเยอะมากเลยต่อมน้ำเหลืองโตใหญ่กว่า 3 เซนอันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะฮะต่อมาก็คือมีการแพร่กระจายไปที่ปอดที่กระดูกอวัยวะอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยดีในการพยากรณ์โรคเหมือนกันนะครับ ต้องได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดให้หมดให้เกลี้ยงและกลืนแร่ด้วยโดสปริมาณสูงนะครับ เรียกว่าเป็นความเสี่ยงสูง ส่วนกลุ่มที่แย่ที่สุดเลยก็จะเป็นกลุ่ม anaplastic ซึ่งรักษาอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแย่ที่สุดนะครับ ก็วันนี้นะครับหมอมาไล่เรียงการพยากรณ์โรคของมะเร็งไทรอยด์ให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูว่าของเราเป็นกลุ่มไหนนะฮะถ้าเราได้กลุ่มดีที่สุดอันนี้ happy มาก ถ้าได้กลุ่มกลางๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เรารักษาด้วยการผ่าตัดและกลืนแร่ซ้ำแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกลี้ยงเรียบร้อยดีนะฮะแต่ถ้าได้กลุ่มที่แย่หน่อยเนี่ยก็ต้องติดตามการรักษาใกล้ชิดนิดนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเก็บความรู้เรื่องมะเร็งไทรอยด์ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ